เลยครับตัวแรก เพิ่งมาฮอดมื้อนี้
ครับตัวนี้ว่าไว้
อืม อัน
ว่า ผสมกับพ่อตัวนั้นไว้
อืม
ได้สี่เดือนกว่าตอนนี้
มีมีในท้องพร้อมเนาะตอนนี้อืม
แม่นครับ ผสมกับพ่อตัวมาน้ำกันนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ้อกันอีกแล้วครับผมกับรายการเกษตรพาเลาะครับ กับช่องลูกไทบ้าน Channel ครับ มื้อนี้อยู่ที่พิกัด ตลาดนัดโคกระบือครับผมอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเนาะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ควายกับงัวครับผม ของชาวเกษตรกรเนาะครับ กะบ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับผมไปกันเลยผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมนะครับกดติดตามก่อน ไปเลย
มันแชงแต่
นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับผม
สวัสดีครับ
เจ้าของครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับได้เราทุกอย่าง
แนะนำนะครับ
มาครับมาพี่น้องเลย
อืม
ชอสามารถเป็นตำรวจได้บ้างวะ
ตลาดอยู่พิกัดบ้านดุงเนาะ
ครับพี่กัดบรรดุห้องครับผม
อันเปิดมาโดนมาได้ครับ
เปิดได้เดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง
โอ้นี่ครับ
ตอนนี้ก็ ช่วง ทดลองตลาดครับอ่าตอนนี้ซื้อขายกันฟรีครับเด้อพี่น้องเด้อ
อืม โอ้ครับนี่ครับ
ลองซื้อลองขายกันฟรีครับไม่ได้เก็บค่าครับผม
ครับผู้ใดสนใจกับพามาได้เนาะมีทุกวันศุกร์
มาเลยครับผมมาเลย เปิดทุกวันศุกร์ครับเด้อ
ครับทุกวันศุกร์ครับพี่น้องครับ
สถานที่ก็อยู่ เส้นระหว่างบ้านดุงซุ้มเสาครับเด้อ
ครับผมอ่า
อ่า บ้านดุงซุ้มเสากับ
ก่อน
อ่าอยู่ตรงข้ามวัดป่าสีลมเท่านี้แหละ
ครับก่อนฮอดบันดุงเนาะสิอยู่ซ้ายมือครับผม
ก่อนทางบ้านดุง
ครับผมขอบคุณครับ
ครับในในตัวเทศบาลนะไป
อืมครับผม
ครับตัวเทศบาล
เดี๋ยวผมขออนุญาตย่างรอเลย
อ่าครับผมตามสบายครับด้วยครับครับครับผม
ครับขอบคุณครับผม <laughs>
บ๊ายบาย
อืม อีพ่อก็มาเบิ่งควายบ่ครับนี่
มาเบิ่งควายครับ
โอ้ ขอขออนุญาตเด้อครับ
มาให้เพิ่นไทยนั่น
มามาให้เรา
<laughs> ครับผม มาเบิ่งเลยครับตัวแรก เพิ่งมาฮอดมื้อนี้ อันนี้ อีพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้นี่ครับเจ้าของควายเนาะพ่อ
แมน
อันมาแต่ไสเนาะพ่อเนี่ย
มาแต่บ้านพ้นสูงครับบ้านพ้นสูง้อำเภอบ้านดุง
โอ อืมพ่อซื้อหยังครับ
ตำบลพ้นสูง พอเลื่อนครับห้อยเลื่อน
พ่อเลื่อนเนาะ มื้อมื้อนี้มาจักตัวพ่อมื้อนี้
มื้อนี้ทั้งงัวทั้งควายก็มาสิบกว่าตัวแล้วครับ
โอ้สิบกว่าตัวอันมาทุกมื้ออันทุกอาทิตย์บ่ครับอยู่นี่
มาทุกวันศุกร์
โอ้ครับ มื้อนี้งัวควายหลายครับมื้อนี้
ส่วนตัว
ตัวตัวนี้ก็ว่านะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ว่าไว้ว่าไว้สิบสองหาพันครับ
อืม อัน โอ้สิบสองหาพัน
ครับสูงร้อยสี่สิบบ่ขาด
โอ้ครับพี่น้องไงครับครับ
ผสมกับพ่อตัวนั้นไว้
อืม
ได้สี่เดือนกว่าตอนนี้
มีมีในท้องพร้อมเนาะตอนนี้อืม
แม่นครับ สมกับพ่อตัวมาน้ำกันนี่แหละ
สิบสองหาพันครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งรอบๆเนาะท้องพร้อม
ท้องได้
ควายจักปีแล้วพ่อเนาะ
เป็นลูกที่สามในท้องครับ
อ๋อลูกที่สามในท้องนี่ครับพอเลื่อนเนาะครับ
ผสมกับพ่อตัวนั้นล่ะ
โอ้นี่ครับพ่อพันธุ์อืมอันควายมาอีกตัวพ่อมื้อนี้
กล้วยมา กล้วยมาสี่ตัว
อืมมาสี่ตัวตัวนี้สิบสองหาพันครับพี่น้องครับ
ครับ
แล้วก็ตัวทั้งคางกันนะบ่
แม่นแม่แม่นี่สมมังกรมังกรขาวไว้บ่
อืม โอ้สมไว้
สมมังกรขาวไว้ได้ได้สามเดือนกว่าแล้วตัวนี้
อืม
ติดมังกรขาวในท้องลูกสองในท้อง
นี่ครับพี่น้องครับ
ครับราคาห้าหมื่นเจ็ดตัวนี้
อืม
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับท้องน้ำเนาะ
ครับท้อง
สมมังกรทองไว้ครับ
ท้องมังกรขาว
อืมมังกรขาวให้พี่น้องเบิ้งครับนี่ครับ
ท้องมังกรขาวได้สามเดือน
ห้าหมื่นเจ็ดก็ถูกตาต้องใจกันครับเรียกหาทักหาครับพี่พ่อฝากเบอร์นะครับโอ้โห
เบอร์โทรครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งอีพอเลื่อน
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
หนึ่งหกเก้าสี่
หนึ่งหกเก้าสี่ครับมาสี่ตัวตัวนี้ก็ว่าไว้เห็นบ่พ่อนี่
ว่าตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เอาติดมานำ
โอ้เอาพ่อพันธุ์มานำมันมานำกันครับ
พ่อได้ให้ไทบ้านผสม เป็นสายเพชรอุดร
นี่ครับ สายเพชรอุดรนี่ครับอันนี้แม่ตัวตัวพ่อพันธุ์จักเดือจักปีแล้วพ่อ
เป็น เป็นกล้วยสามปี
กล้วยสามปีโอ้นี่ครับตัวพ่อพันธุ์ครับสายเพชรอุดรครับผมก็สิบ่บ่ทายเบิ่งเนาะครับว่าคือคือควายเขาตำราเบิดอยู่แล้วครับ
ครับ
ซุมื้อนี้ครับ
หน้าตาของเรารอดีอยู่
หน้ารอข้อใหญ่พี่น้อง
นิสัยดีชี้ได้
นี่ครับ
ไม่แต่ผสมไม่ที่บ้าน
อืม
ย่ามเพิ่นผู้เพิ่นเงินบ่หลายเพิ่นมาสมกับสมให้เพิ่นเทียละพันบาท
นี่ครับ แข้งขาใหญ่พี่น้องครับสมกับพอพันธุ์เนาะนี่ครับสายเพชรอุดรครับนี่ครับเพิ่นสมไว้เนาะ
แม่นี่สมอยู่เกือบเกือบสิห้าเดือนแล้วในท้องสี่เดือนกว่า
สิบสอง สิบสองห้าพันครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับมื้อนี้ก็อยู่ตลาดครับมื้อนี้ อ่า คันผู้ใด
ถ้าแม่นั่นเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
อ๋อนี่ครับ
ราคาอยู่แปดสิบห้า
อืมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวนั้นอีกเนาะ
ตัวนั้นมีใบมีใบเกิดของเรา
โอ้
แม่แม่เราออกน้องขายไปแล้วแม่ครับน้อง
อืม
ตัวแม่สาวครับเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
เป็นเป็นแม่สาว เดี๋ยวพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ
ปีกลัว
อีกตัว ตัวตัวทางพุ่นเนาะพ่อเนาะ มีใบ
ย่างไปรถ ก็ให้ดอกช่วยดี
มีใบรับประกันครับ
ตัวนี้ก็มีใบผสม
นี่ครับ ลูกของเบิ่มครับ
ตัวแม่
ตัวแม่ครับ ลูกเบิ่มครับโอ้ นี่ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้กับแวะเวียนไปเบิ่งได้เนาะพ่อเนาะ
ครับอยู่บ้านผู้สูง
บ้านโพนสูงครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ
บ้านผู้สูงอำเภอบ้านดุง
นี่ครับ
อยู่บ้านก็มีหลายตู่อยู่เด้
อืมสนใจกับ ติดต่อ ทางโทรศัพท์ขอเบอร์อีกรอบนะพ่อพ่อเลื่อนนะครับ
ครับเบอร์พ่อเลื่อนครับศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่เก้า
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่เก้า
หนึ่งหกเก้าสี่
หนึ่งหกเก้าสี่ครับพ่อเลื่อนครับหรือหอยเลื่อนครับ
ครับ
นี่ครับ ก็สนใจก็ทัก ติดต่อครับราคากับต่อรองกันเองครับอันนี้เข้าเป็นซื้อให้เบิ้งเนาะ ครับผมขอบคุณครับพ่อเลื่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัว ตัวอื่นอีกครับ
มันจับได้อยู่เจ้าอย่าไปจับมันหัวเจ้าซื้อรถ
นี่ครับ ตรงหนึ่งคุ้ยครับของพ่อเลื่อนอันนี้งัวเนาะพ่อ
จ้า
อันนั้นง่วงไหมล่ะ
อืม
เออเอาให้เพิ่นจับรถสัตว์มันหูอยู่ นี่อย่าคุ้นคักมันตัวนี้
อืม อ่าอีแม่สวัสดีครับผม
จ้า
อีแม่ร่องเนาะ
ร้อนร้อน
โอ้แม่ร่อนโอ้ขออภัยครับ
จ้าร้อนเออ
<laughs> อีแม่มาจากโตเมื่อนี่
รอดบอกคนละเบอร์นี่เด้อ
มี มีมากเก้าตัวจ้างัว
<laughs> นี่มาเก้าโต
จ้า
เอาตัวนี้มาตัวใสครับตัวนี้
ตัวนี้ก็มาน้ำกันที่จริงมันมากับแม่มันล่ะเพิ่นมาถอดกันเลยจับเบิ้งให้เพิ่น
อืม โอ้นี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับตลาดโคกระบือครับ
เออ
อำเภอบ้านดุง
ตลาดไหม
ตลาดไม้ครับ
เออตลาดไม่ก็ได้เดือนกว่าแล้วล่ะ
แต่ว่าคึกคักครับพี่น้องครับผม สุดหูสุดตานะ
มันมันติดฝนซื่อๆล่ะคันบ่มีฝนก็สิไคอยู่
อืม นี่ครับ ตัวตัวนี้จักปีแล้วแม่
ตัวนี้บ่ทันได้พอปีได้จ้ะงัวสิบเดือนหนึง
อืมงัวสิบเดือน นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จ้างัวสิบเดือน
สิบเดือน
สาวสิบเดือน
สูงเท่าไหร่นอนนี่
สิว่าร้อยเศร้าอยู่บ่
อืมร้อยเศร้าครับงัวสิบเดือนโอ้
เศร้ากว่าอยู่ดอกประมาณเศร้าห้าเศร้าหกอยู่ดอกเพราะว่ามันเพียงเอิกแม่อยู่แม่
หูยาวครับ นี่ครับ
หูกระทบ
นี่ครับ
เขาเอิ้นหูกระทบ
อืม พี่น้องเบิ่งเนาะ
หกกระทบยัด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 
ตัวตัวนี้ว่าไว้หลายปานใดแม่
ตัวนี้ว่าไว้ว่าสามสิบเจ็ดจ้า
สามสิบเจ็ดครับ
จ้าสามสิบเจ็ด
ผู้ใดถืกตาต้องใจก็ทักสอบถามครับ
จ้าสอบถามเลย
แม่ แม่ร่อนฝากเบอร์ไว้นะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
แปดหกสอง
แปดหกสอง
สามสองสองสี่
สามสองสองสี่นี่ครับ
จ้าคอกงัวห้อยเลื่อนบ้านพ้นสูงเด้อจ้า
อืมครับผม
สนใจเข้าไปหาอยู่บ้านก็ได้
คอกงัวมีงัวมีควายครับเบิ่ง
จ้ามีงัวมีควายหลายอยู่
ตัวนี้เด้แม่นี่ของแม่ป่ะนี่
ประกันมาออกไปเลยเราออกไป
อ่าอันนี้ของผู้นั่นจ้า
โอ้
ฮะ
เอาว่าไหนว่าเห็นแล้ว
อี ของอีพ่อป่ะครับ
ครับผม
อีพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อีพ่อชื่อหยังนอ
เป็นพิทักษ์ครับ
พ่อพิทักษ์
อืม
พ่อมาตกจักตัวครับมื้อนี้
เอาล่อนเอาลงไปใส่กล้วย
มาตัวเดียวเลยเหรอครับเดียวตัวเดียว
อืมโอ้นี่ครับพี่น้อง
เอาบุญช่วยกันดีใจอยู่ไปจะลงไป
ผมก็สิถ่ายไปเรื่อยๆเนาะผู้ใด
อยู่ไผอยู่มัน
ครับผม
ไผสิอยู่น้ำกล้วยไผ
มักตัวใดก็
ตัวนี้ก็สามเจ็ดครับ
เบิ่งเอาครับ อืมตัวนี้ก็สามเจ็ดคือกันครับ
ครับ
เขาไปเอาหัวหัวโลนมาให้เพิ่น
นี่ครับพี่น้องครับ
หัวสาว
ทั้งสองบ่
งัว
เอาทั้งสอง
สาวเนาะ
ครับ
มันจะไม่
สาวฟันน้ำนม
มันหูคู่โต
อืมครับตุ้มนี้ผสมมาเนาะพ่อ
ครับรอบผสมรอบผสมครับงวด
อืมรอผสม
ครับ
นี่ครับเบิ่งเต็มเต็มโตเลยพี่น้อง
เอาลงไปเลย
สีสันกันนี่เลยครับผม
ครับสนใจไปดูที่ฟาร์มได้มีเยอะสามสิบกว่าตัวอย่าง
อืมโอ้ฟาร์มอยู่ไสเนาะพี่พ่อ
อยู่กูแก้วครับ
ฟาร์มอยู่กูแก้ว
ไปเลือกเลยมาตัวใดไม่มีแต่ราคาสองเกินหัวละสามเลย
อื มอยู่อยู่ในอำเภอเลยป่ะครับ
ครับอยู่ในอำเภอเลย
โอ้
นี่หลายตัวให้เลือกเลยฮัน
โอ้ตะกี้ผมก็ไปหาพ่อต้อยอยู่พ่อต้อยครับ
ตัวผู้ใหญ่บ้าน อ๋อครับอยู่ใกล้ๆกันแหละครับผู้ใหญ่ตัว
อืมนี่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่พ่อ
ครับผม
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆ
เอาอีรับประกันมันบ่เอาวะนี่
อืมนี่ครับ ตัวใดอีกครับของแม่
นี่
นี่แม่ลูก
นี่ได้ประกันนั่นนี่เคียงเดียงบ่
พุ่นอีพุ่น
อืมนี่ครับ
ไหน
ของแม่ร่อนครับ
จ้านี่แม่นหมดเลยนี่
มาหลายครับเมื่อนี้
แม่นหมดพุ่นเก้าตัว
เก้าตัวมื้อนี้
อันนี้แม่ลูก แม่ลูกว่าหกสิบเจ็ด
อืมตัวนี้แม่ลูกเท่าใดก็แม่
จ้า หกหมื่นเจ็ดจ้า
หกสิบเจ็ดครับผมหกหมื่นเจ็ดครับพี่น้องแม่กับลูก
จ้าหกหมื่นเจ็ดงวดลูกแรก
ลูกแรก ลูกแรกจักเดือนครับตัวนี้
ลูกมันสิบ่ประมาณหกเดือนนี่บ่
อืมนี่ครับ
หกเดือนงวดลูกแรก
ผู้ใดสนใจเนาะก็ทักถามเลยครับเบอร์แม่ร่อนเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้อยู่ในคลิป
จ้า จ้า
นี่ครับ
นั่นอันนั้นแม่แม่สาว แม่นี่สี่หมื่นสาม
ตัวนี่มั้งครับอืม
จ้าสี่หมื่นสาม
นี่ครับ ตัวนี้นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยางรอกันเลยครับหลายเมื่อนี้ครับทั้งควายทั้งงัว อีพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
ใช่ครับ
อันพ่อซื้อหยังเนาะ
พ่อละมุน
พ่อละมุนครับอีพ่อมาอีกตัวมานี่
สองตัวครับ
มาสองตัวตัวทั้งนานี่เนาะพ่อ
ตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อนี่ครับ พ่ออยู่บ้านใดเนาะครับ
ช่องช่องใดเนาะอยู่อยู่นี่แหละอยู่ตลาดห้างนี่แหละ
โอ้อยู่ตลาดบ้านดุงนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับมาสองตัวครับพ่อละมุน อีพ่อตัวนี้ว่าเว้ยหลายบันไดเนาะ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า นี่ครับ เก้าสิบห้า ควายยักปีแล้วเนาะพ่อ
เออปีนี้จะถือมันลูกที่สอง
โอ้ลูกสองแล้วครับ สูงประมาณร้อย สี่สิบ ถึงไหมครับพ่อ
บ่เต็มแล้วครับบ่เต็มที่
มาเต็มเนาะ นี่ครับผม พี่น้องเบิ้งเลยครับ ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
ได้เลยครับ
นี่ครับพ่อละมุนครับ เก้าสิบเท่าใดก็พ่อ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าครับ นี่ครับของพ่อละมุนครับ มาสองตัวกับอีกตัวหนึ่งตัวข้างหลังนี่เนาะพ่อ
แม่นตอนนั้นลูกยกมงคล
อืมตัวนี้ลูกยกครับ ยกมงคล ตัวนี้ว่าหลายปานใดพ่อ
ว่าแปดสิบห้า
ตัวนี้แปดสิบห้าครับ เก้าสิบห้าตัวแม่มีตัวลูกครับ สมกับยกมงคล อันนี้มีใบมีหยังเนาะ
มีครับมีมี
อืมครับนี่พ่อ
ตอนนี้มีใบครับ
มีใบรับรองครับใบประกัน ลูกหยกครับ หยกมงคล
บ่สองตัว
พี่น้องเบิ่งเลยครับรอบเลย นะครับผม ตาต้องใจครับ ทักหาโทรหาครับคุยราคาต่อรองกันเอง นี่ครับพอมาสองตัวเนาะ
ครับ
อันขออนุญาตนะครับฝากเบอร์ไว้นะพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามสอง
สองสามสอง
หกห้าเจ็ดสอง
หกห้าเจ็ดสองพ่อละมุนเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจอยู่ใกล้สิเข้าไปเบิ้งเข้าไปเบิ้งได้อยู่ไสครับพ่ออยู่บ้าน
มันเลี้ยงอยู่นี่แหละเลี้ยงอยู่ในสวนตลาดเพื่อนนี่แหละ
อืมอยู่ นี่ครับ อยู่พิกัดตลาดนี่แหละครับ
บ้านอยู่หน้าตลาดนั่นพอดี โอ้อยู่นี่ แม่น
โอ้นี่ครับ
นี่หน้าตลาดทางเขามาหั่นแหละ
ตลาดโคกระบือบ้านดุงครับนี่ครับสองตัวเมื่อนี้
ในรีสอร์ทนั่นล่ะ
นี่ครับผม
เช็คอิน
อืม นี่ครับบรรยากาศครับเช้านี้ครับผม หลายครับขนาดหนาฝนเนาะโอ้จัวหนาแรง
หนาแรงหนาตาก็นี่แหละครับ
ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับผม นี่ครับผู้ใดสนใจครับทักครับเก้าสิบห้าครับแม่นี่ ลูกยกมงคลครับอีกตัวหนึ่งครับ ลูกเพิ่นเนาะลูกแมวหนึ่งครับผมสมกับ ยกมงคลครับมีใบประกัน ไปเรื่อยๆเลยครับ ครับ สวัสดีครับผม ครับนี่ครับ พี่ชื่อหยังครับ ขออนุญาตครับผม
อ่าห้อยเพชรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่หอยเพชรเนาะ
ครับผมบ้านโนนหอม
อันมื้อนี้มาจักโตครับ
มาสองตัวครับผมแม่นางทั้งสองตัวครับ
อืม
ตัวนี้ท้องสองเดือน สูงร้อยสามสิบครับ
สูงร้อยสามสิบครับ
ท้องสายเงินอุทัยครับ
อืม สมสายเงินอุทัยไว้เนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ ทองสองเดือน มื้อนี้มาสองตัวเนาะครับพี่หอยเพชร
ครับ
อันมาตัวใสครับนี่พี่
มาจากบ้านโนนหอมครับผมตำบลอ้อมกอครับ
โอ้มัน มันนุ่นหอมอ้อมก่อห้องนี้เนาะครับ
ครับ
อำเภอบ้านดุงครับผม นี่ครับมาสองตัว แม่
แม่นางนั่นก็ลูกเบิ้มครับผมมีเอกสารพร้อม
แม่นางอืม อืม รับใบรับประกันทั้งสองตัวเนาะครับ
ครับ
นี่ครับ อีกแม่หนึ่ง
แม่นี่แม่นางอยู่บ่ทันท้อง
อืม ตัวนี้แม่นางครับ ตัวนั้นท้องสองเดือนครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งตัวนี้กันเลย ตัวนี้สูงหลายปานใดเนาะครับนี่
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบกะไล่เลี่ยกันเนาะสองตัวนี้
ครับครับแม่นตัวนี้ก็ร้อยสามสิบคือกัน
ตัวตัวนี้แม่นางอยู่ครับ ไว้ประมาณจักปีเนาะครับ
ควายตัวนี้บ่เกินสองปีครับ
อืม นี่ครับ
เอกสารเราก็มี
นี่ครับเอกสารใบ
ร้าน
อืม นี่ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆกันเลยครับ ผู้ใดถูกตาต้องใจก็ให้เบิ่งนี่ครับ แข้งขา
แม่นี่เปิดไว้อยู่เจ็ดสิบครับ
อืม นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบครับผม
แม่นี่เปิดไว้ห้าสิบห้าครับ
อืม มีใบรับประกันพร้อมเนาะพ่อตัวนี้
ครับมีใบรับประกัน
ลูกลูกตัวไหนก็ครับ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มครับนี่ครับ ตัวเป็นตัวแม่สาวครับผม
เกิดจากแม่บ้านครับควายธรรมดา
อืม แม่บ้านครับ เอาไปต่อยอดได้เนาะ
ครับครับแม่นเอาไปพัฒนาเอาครับ
ผู้ใดนี่ครับ เอาไปต่อยอดพัฒนาได้ครับผม ถ่ายใหญ่เนาะครับนี่ครับ นี่ครับถ่ายใหญ่ถ่ายงาม หางยาวครับ
นางก็ยังพัวอยู่
อืม หางพัวงาม ทรงทองกับอ่างครับ อืมค่อยบ่ท่านนี่เนาะบ่ท่านได้นี่เดี๋ยว
บ่ทันผสมครับ มันได้สองปีนึงครับ
อืม นี่
มันน้อยอยู่
ครับพี่น้อง
พุ่นละอีกจัก
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับว่าไว้
เจ็ดสิบครับผมเจ็ดหมื่น
เจ็ดสิบครับผม นี่ครับเจ็ดสิบเจ็ดหมื่นนะครับ
สิบคะแนน
นี่ครับผู้ใดสนใจครับก็พี่ห้อยเพชรฝากเบอร์ไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่แปดศูนย์ห้าครับผม
สี่แปดศูนย์ห้า เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์แปะไว้เนาะครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็เข้ามาครับ หรือโทรสอบถามราคากันได้ต่อรองราคากันเองครับเข้าเป็นสื่อกลางในการเฮ็ดให้เบิ่งครับแต่ว่าส่วนราคาก็ต่อรองกันเอาครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้ของพี่ห้อยเพชรเพิ่นมาสองตัว นี่ครับตัวนี้ก็
ตัวนี้หางงามตัวนี้
สมไปแล้วครับทองสองเดือน หางยาวงามครับพี่น้องครับ
เขาก็เปิดดี
ใช่เขากว้างเขาเปิด
เหมาะกับพัฒนาต่อ
ครับ
จะให้ลูกงาม
นี่ครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่มือนี้คุ้ยมีแต่คุ้ยอ่างๆเลยครับผม นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาต่อเนาะตอนในท้องก็สมไปแล้วนะครับ
ครับ
มีใบหลอดรับประกัน ผสมหลอดหรือผสมทับครับ
ผสมโตครับ
ผสมโตไว้เนาะ รับประกันท้องครับพี่น้องครับได้สองเดือนแล้ว นี่เลย คันผู้ใดสนใจคันมาว่าท่านมือนี้เนาะครับก็
ครับ
โทรสอบถามก็ได้หรือเข้าไปเบิ่งก็ได้นะครับอยู่
ครับครับ
บ้านโนนหอมครับพี่น้องครับ
ครับ
ตำบลอ้อมกออำเภอบ้านดุงครับ สอบถามนะครับเข้าไปในบ้านห้อยเพชรเนาะ
ครับ
นะครับ ลองตัวครับตัวนี้ว่า
ตัวนี้ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าครับทองสองเดือน
สิบห้า
ท้องตัวใดก็ครับนี่
ท้องท้องอันลูกเงินอุทัยครับ
ครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ต่อรองครับตัวนี้หาสิบหาครับพี่น้องครับ
<coughs> ราคามันบอกเกี่ยวไปแล้ว ราคามันบอกมันเกี่ยวไปแล้ว
นะครับ
แล้วก็บอกให้เอาเด้อ บ่ถึงเนาะ
ขอบคุณครับผม
ครับ
<laughs> นี่นะครับ
บ้านก็บ่รับ
มิตรรถสนุก
ผมพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆครับหลายตัวมื้อนี้ครับ